ขอแต่เพียงให้ท่านดำเนินชีวิตให้สมกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์ เพื่อว่าแม้ข้าพเจ้าจะมาหาท่านหรือไม่ก็ตามข้าพเจ้าก็จะได้รู้ข่าวของท่านว่าท่านเชื่อมั่นคงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันต่อสู้เหมือนอย่างเป็นคนเดียวเพื่อความเชื่ออันเกิดจากข่าวประเสริฐนั้นและท่านไม่เกรงกลัวผู้ที่ขัดขวางท่านแต่ประการใดเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะเป็นที่ประจักษ์แก่เขาว่าพวกเขาจะถึงซึ่งความพินาศแต่พวกท่านจะคงถึงซึ่งความรอดและการนั้นมาจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าได้ทรงโปรดแก่ท่านเพราะเห็นแก่พระคริสต์มิใช่ให้ท่าน นะครับก็พระคำวันนี้นะก็เหมือนที่แบ่งปันกันมานะครับว่า ให้เราดำเนินชีวิตให้สมกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์นะเมื่อความเชื่อไม่มั่นคงเนี่ยสุดท้ายก็อาจจะละทิ้งข่าวประเสริฐของพระคริสต์ไปได้นะครับและแน่นอนถ้าหากว่า คนคนนั้นทำเช่นนั้นเนี่ยพระคัมภีร์ก็บอกว่าเขาเอง ก็จะแบบ ไม่สมกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์เลยนะครับเราลองนึกดูนะว่าเหมือนกับว่าเอ๊ะเรารู้จักคนคนหนึ่งเขาเชื่อเขา ดีกับเราเขาวางใจเขาอยู่ด้วยกันกับเรานะในเวลาที่ดีในเวลาที่เราช่วยเหลือเขาได้หรือเวลาที่เขาสุขสบายแต่พอเวลาลำบากเนี่ยเขากลับละทิ้งเราไปนะฮะนะ ก็ ทำนองเดียวกันอาจจะไม่เปรียบเทียบไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะแต่ก็ คล้ายๆกันที่เราได้เห็นภาพนะว่าชีวิตเราเองก็เหมือนกันนะเรา แรกเริ่มเดิมทีเรามาเชื่อข่าวประเสริฐของพระเจ้าเพราะเราเห็นถึงสิ่งดีมากมายเราเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าเราเห็นถึงสิ่งที่พระองค์กระทำให้กับเรานะแต่พอสุดท้าย พอถึงเวลาที่เราต้องเผชิญความยากลำบากพอถึงเวลาที่เราต้องเผชิญการต่อต้านเรากลับเลือกที่จะละทิ้งความเชื่อนั้นนะฮะก็เป็นที่ สำแดงให้เห็นว่าชีวิตของเรานั้นก็ไม่ได้สมกับข่าวประเสริฐของพระเจ้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองสิ่งแรกที่เราจะดำเนินชีวิตให้สมกับข่าวประเสริฐของพระเจ้าได้เนี่ยเราจึงจำเป็นต้องมีความเชื่อที่มั่นคงนะฮะแล้วความเชื่อที่มั่นคง มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะความเชื่อที่มั่นคงเราจะเกิดขึ้นได้เราก็ต้องมีพื้นฐานกับพระเจ้าเราต้องมีพื้นฐานในความสัมพันธ์เราต้องมี เรียนรู้ฤทธิ์เดชของพระเจ้าหรือไม่ได้มีเรียนรู้ในการอธิษฐานแล้วก็มีประสบการณ์กับพระเจ้าเพิ่มมากขึ้นนะฮะแน่นอนว่าเมื่อเราไม่มีประสบการณ์มากมายกับพระเจ้าความเชื่อเราหรือว่าเราไม่มีความรู้ความเข้าใจในหลักการความจริงของพระเจ้ามากเพียงพอเนี่ย ความเชื่อของเราก็อาจจะเป็นความเชื่อที่ เป็นเหมือนต้นไม้ที่เติบโตโดยไม่ได้หยั่งรากลึกนะครับเป็นความเชื่อที่เป็นเหมือนอาคารที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยไม่ได้มีรากฐานที่มั่นคงนะครับซึ่งพระคัมภีร์ให้ภาพเหล่านี้ไว้ว่าครับวันนี้พวกเราเชื่ออยู่แล้วนั้นเป็นสิ่งที่ดีและวันนี้เมื่อความยากลำบากเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีขอบคุณพระเจ้าเพราะมันกำลังเสริมสร้างเรากำลังฝึกปรือลักษณะชีวิตของเราแต่เราต้องขอบคุณพระเจ้าว่าเอ๊ะวันนี้วันแห่งการต่อต้านยังไม่มาถึงนะยังไม่มีผู้ที่ต่อต้านพระคริสต์เกิดขึ้นชัดเจนยังไม่มีใครที่มาต่อต้าน ผู้เชื่ออย่างชัดเจนเป็นการกดขี่ข่มเหงนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวก็คือเราก็ต้องเตรียมลักษณะเตรียมชีวิตเตรียมความเชื่อของเราไว้ให้มั่นคงเตรียม เกิดผลมากและทำให้เรามีประสบการณ์ในพระองค์มากขึ้นนะครับเราต้องเป็นคนที่เรียนรู้ที่จะอธิษฐานรวมถึงพึ่งพาพระองค์ในทุกสถานการณ์นะเพื่อที่เราจะได้มีประสบการณ์และรับรู้และรู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะเพื่อเมื่อวันแห่งความยากลำบากเพราะเมื่อวันแห่งการกดขี่ข่มเหงมาถึงนั้นความเชื่อของเรานั้นจะยังมั่นคงและไม่สั่นคลอนหวั่นไหวไปนะครับหลายครั้งเราบอกว่าเราเชื่อในเวลาที่เรา ปกติดีแต่ในเวลาที่การทดสอบมาถึงในเวลาที่ดูเหมือนอธิษฐานแล้วยังไม่ได้รับคำตอบในเวลาที่ คำของพระเจ้าต้องเสริมสร้างขึ้นด้วยการดำเนินชีวิตกับพระองค์นะครับสิ่งที่สองพระคัมภีร์บอกไว้ว่าเราต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับนะแน่นอน เราจะสมกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์ได้เนี่ย เราก็ต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีความสามัคคีกลมเกลียวกันนะครับพระเจ้าให้ภาพของผู้เชื่อเนี่ยเป็นเหมือนพระกายของพระคริสต์พระเจ้าให้ภาพของผู้เชื่อเป็นกลุ่มเป็นชุมชนนะไม่ใช่ให้ภาพของการเชื่อเป็นปัจเจกบุคคลหรือว่าเป็นคนใดคนหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกันแค่เขากับพระเจ้านะแต่พระเจ้าให้ภาพว่าเราเป็นเหมือนอวัยวะที่ต่อติดสนิทกันนะเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อเรามีพระเยซูเป็นศีรษะเราเป็นพระวรกายเป็นอวัยวะของพระองค์เราจึงต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะ การสามัคคีกลมเกลียวนั้นจะเป็นเหตุให้เราทำสิ่งใดก็สำเร็จนะตามที่พระคำบอกเอาไว้นะเมื่อมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราจะทำอะไรก็สำเร็จทำนองเดียวกันการต่อสู้ก็เหมือนกันนะเมื่อมีการต่อขัดขวางเมื่อมีการต่อต้านเกิดขึ้นนะเราเองจำเป็นจะต้องร่วมมือร่วมใจนะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะเมื่อมีคนหนึ่งคนใดเผชิญความยากลำบากคนที่เหลือเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือช่วยสนับสนุนนะเหมือน อาจจะไม่ใช่เป็นการต่อต้านนะแต่เราร่วมต่อสู้ด้วยกันนะยกตัวอย่างในพระคัมภีร์ในสมัยพระธรรมกิจการเราเห็นว่าในยามที่ บางพื้นที่บางคริสตจักรประสบปัญหานะเราก็เห็นว่า พี่น้องในคริสตจักรอื่นๆนะที่อยู่ต่างพื้นที่ก็มีการรวบรวมระดมเงินถวายนะในการที่จะช่วยเหลือในการที่จะส่งไปสนับสนุนพี่น้องที่ประสบปัญหาประสบภาวะความทุกข์ต่างๆเหล่านั้นนะครับเราเห็นภาพว่าเขามีการร่วมต่อสู้อย่างมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเองเราเองต้องตระหนักวันนี้ว่าเมื่อเราต้องมีความรักสามัคคีกลมเกลียวกันแล้วร่วมทำสิ่งต่างๆด้วยกันนะด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราอยู่ของเราคนเดียวนะเราเอาตัวรอดคนเดียวนะวันนี้ ถ้าเราสู้คนเดียวเนี่ยในยุคหลังในยุคสุดท้ายเนี่ยอาจจะบอกว่าเราอาจจะ รอดได้ยากนะพระคัมภีร์บอกว่าให้เราสู้เหมือนอย่างเป็นคนคนเดียวกันแต่ไม่ได้บอกว่าให้เราสู้ด้วยตัวของเราคนเดียวนะเราเห็นภาพอยู่แล้วว่าถ้าเราสู้คนเดียวกับเราสู้หลายคนเนี่ยเราสู้ร่วมกันหลายคนเราย่อมมีพลังมากกว่านะเหมือนพระคัมภีร์บอกไว้ว่าสองคนย่อมดีกว่าคนเดียวนะ เพราะฉะนั้นเอง เราจึงต้องร่วมต่อสู้ด้วยกันนะครับเพราะว่าเมื่อเราต่อสู้ด้วยกันแน่นอนว่าอาจจะมีบางภาวะที่บางคนนั้นอ่อนกำลังอาจจะมีบางภาวะที่บางคนนั้นประสบปัญหาแต่อีกคนไม่ประสบปัญหาบางภาวะที่อีกคนอ่อนแออีกคนไม่อ่อนแอเราจะได้ร่วมสนับสนุนและช่วยเหลือ พยุงกันช่วยกันจูงกันนะฮะรวมถึงในการต่อสู้ในการทำอะไรอย่างมีเป้าหมายด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับอย่างที่3นะที่เราจะดำเนินชีวิตให้สมกับข่าวประเสริฐของพระเจ้าได้คือ เราดำเนินชีวิตอย่างไม่ได้เกรงกลัวนะฮะเมื่อมีการขัดขวางเมื่อมีการต่อต้านเกิดขึ้นนะเราไม่ได้กลัวเราไม่ได้ กลัวสิ่งที่เกิดขึ้นเราไม่ได้กลัวอุปสรรคเราไม่ได้กลัวความยากลำบากที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ให้เราสำแดงความเชื่อของเราสำแดงการต่อสู้รวมถึงยินดีที่จะ ทนทุกข์นะเพราะเห็นแก่ข่าวประเสริฐหรือว่าเพราะเห็นแก่พระนามของพระเยซูด้วยนะครับนะเราเห็นนะ ข้อ20บอกไว้ว่านะว่า พระเจ้าทรงโปรด ให้พวกเราเนี่ยบอกว่าในภาษาอังกฤษใช้คำว่าเป็นเหมือนสิทธิพิเศษเป็นเหมือน privilege นะครับในคำว่าทรงโปรดแก่เราเนี่ยไม่ใช่ว่าโปรดให้เรา เชื่อในพระองค์เท่านั้นหมายความว่าเป็นสิทธิพิเศษของพระองค์นะที่แน่นอนว่าเรามาเชื่อพระเจ้าแล้วมามีสิทธิ์เป็นบุตร มามีรับสิ่งต่างๆมากมายเนี่ยมันเป็นสิทธิพิเศษนะแต่พระเจ้าบอกว่า ไม่ใช่แค่การที่มาเชื่อเท่านั้นที่เป็นสิทธิพิเศษ แต่เราต้องตระหนักว่าการทนทุกข์ยากนะการเผชิญความทุกข์เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์เพราะเห็นแก่พระเยซูคริสต์เนี่ยก็เป็นสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งด้วยนะครับถ้าเราตระหนักในสิ่งนี้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่เกรงกลัวต่อความทุกข์ยากที่จะมาถึงเราก็จะไม่เกรงกลัวต่อการข่มเหงที่จะเกิดขึ้นนะครับเราเองต้องตระหนักว่าวันนี้ เมื่อเราทนทุกข์ยากเพื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยพระเจ้ามีพระสัญญาและมีสิ่งดีให้กับเราอย่างมากมายแน่นอนนะครับเมื่อที่พระองค์จัดเตรียมเอาไว้นะครับวันนี้นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าให้เราดูคน ที่เป็นแบบอย่างให้กับเรานะเหมือนพระธรรมฟิลิปปีเนี่ย อาจารย์เปาโลก็บอกว่าให้ดูตัวท่านที่กำลังต่อสู้นะครับเพราะฉะนั้นเองเราต้องยึด คนที่ มีลักษณะชีวิตที่ดีนะแน่นอนว่าในโลกนี้เราก็มี คนหลากหลายแบบแต่เราต้องเลือกมองคนที่ดีเป็นแบบอย่างให้กับเรานะไม่ใช่ไปเลือกมองคนที่ชีวิตไม่ได้ต่อสู้ไม่ได้เป็นแบบอย่างนะฮะเราเลือกมองคนที่เป็นแบบอย่างเราเลือกมองคนในพระคัมภีร์เลือกมองอาจารย์เปาโลเลือกมองพระเยซูคริสต์เลือกมองคนต่างๆได้มากมายหรือแม้แต่คนที่เรารู้จักนะเลือกมองคนที่เราเห็นว่า ชีวิตเขาดีน่าเอาเป็นแบบอย่างแล้วเราก็ยึดตามแล้วเราก็ต่อสู้ตามรวมถึงไม่ใช่แค่เรามองเหล่านั้นแต่เราต้องตระหนักว่าชีวิตเราเองก็เหมือนกันชีวิตเราเองสามารถเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราดำเนินชีวิตได้สมกับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์นะฮะต่อไปในวันข้างหน้าชีวิตของเราก็จะได้เป็นแบบอย่างจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อๆไปหรือว่าคนที่มาเชื่อในภายหลังนะครับวันนี้เราต้องตระหนักว่าเราไม่มีใครที่เราจะเป็นเด็กอยู่ตลอดไปนะครับวันนี้เมื่อเรามาเชื่อมาเดินติดตามพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็จะเปลี่ยนแปลงเราและจะเสริมสร้างเราทำให้เราได้เติบโตขึ้น ไปสู่ความไพบูลย์ของพระองค์เติบโตขึ้นนะและเมื่อเราเติบโตขึ้นเราก็ต้องตระหนักว่าชีวิตของเรานั้นก็จะสามารถเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นอยู่ได้นะครับนะวันนี้สรุป3ข้อนะครับว่าในการดำเนินชีวิต ให้สมกับข่าวประเสริฐของพระเจ้าเนี่ยคือเราต้องมีความเชื่อที่มั่นคงเราต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและรวมถึงเราไม่เกรงกลัวต่อการขัดขวางหรือความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นแต่เราต้องตระหนักว่าการทนทุกข์นั้นเป็นสิทธิพิเศษที่ อย่างหนึ่งในการที่เช่นเดียวกับการที่ได้มาเชื่อพระเจ้านะครับเอเมนไหมครับ